กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหมสโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม เป๊ปซี่ ปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริก ปลากระป๋องโรซ่า ซูซูกิ CS
กลับมาตรงนี้นะครับจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าจังหวัดที่จะเข้าไปชิงจะเป็นสมุทรปราการหรือเชียงใหม่ตอนนี้เรามาดูคะแนนของน้องหมิวนะครับคะแนนของน้องหมิว คือ ทันหรือไม่ทันนะครับเต็ม 1,000 คะแนนนะครับ ตามอยู่15 คะแนน เอาเอง เต็ม 1,000 คะแนนกองเชียร์บอกว่าเอา 1,000 เลย980 คะแนนครับ
โอ้โห จังหวัดเชียงใหม่นะฮะจะต้องทำ965ขึ้นไปถึงจะได้คะแนนของน้องเบนจากจังหวัดเชียงใหม่คือ
ขึ้นไป
ต้องให้ได้965ขึ้นไป คะแนนของจังหวัดเชียงใหม่ครับ3 9 3 9 963 963 963คะแนนครับ
ไม่พอครับ
ไม่พอนะฮะ
ไม่พอครับ ไม่พอครับ โอ้โห
เสียใจมากหนู
ขาด 2 แต้ม
2 แต้ม
ขาด2 คะแนน
ผู้ที่เข้าไปชิงคือจังหวัดสมุทรปราการครับ
โอ้โห หลังจบรายการคืนนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นกรรมการได้ทั่วทั้งประเทศนะครับพิมพ์1คะแนนเป็นของสมุทรปราการ
พิมพ์2เป็นของจังหวัดสมุทรสาครนะฮะแล้วส่งมาที่ 4777666 นะฮะ
มีเวลา1 สัปดาห์เริ่มส่ง SMS ได้
เริ่มโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
สัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมครับรอบชิงชนะเลิศเงินล้านที่ 21 จาก AIS
ครับ
จะไปอยู่ที่ใครสมุทรปราการหรือสมุทรสาครติดตามในกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านถ่ายทอดสดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศระหว่างสมุทรปราการปะทะสมุทรสาคร
ไม่ขอ ยอมแพ้ในควา ยากจน
เชียร์พวกเราชาวจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะ พิมพ์1ค่ะ
มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชาย
เป็นกำลังใจให้พวกเราสมุทรสาครด้วยค่ะพิมพ์2ค่ะ
โหวตได้ตั้งแต่บัดนี้ สนุกกันอีกครั้งกับกิจกรรมสำหรับน้องๆนักเรียนในกิ๊กดูแคมปัส วันนี้มาถึงกันที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่กันที่โรงเรียน60พรรษาวิทยาคม มากันพร้อมหน้าพร้อมตากับบรรดาเงาเสียงของเรา คุณคิงลิงน้อย คุณดาวขมิน
ช่วงนี้ อากาศมันปรวนแปร
และคุณขีนันทพงศ์
ขอเสียงหน่อยสิครับพี่น้อง
ทั้งสนุกทั้งฮาไปด้วยกัน ปิดท้ายกันด้วยการมอบรางวัลแห่งความดีทุนการศึกษา 20,000 บาทสำหรับน้องๆนักเรียนที่เรียนดีและประพฤติดีให้เป็นคนดีของสังคมต่อไป
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
ครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กับจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็ในรอบนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผมยังได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้จังหวัดสมุทรปราการนะครับคว้าแชมป์ให้ได้ครับผมขอบคุณครับ